อนุญาตช่วงนี้คุณผู้ชมครับไปติดตามมติครม.กันหน่อยนะครับคุยกับดร.รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลสวัสดีครับ สวัสดีท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณยอดพี่ถนอมและท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ ช่วงนี้มีข่าวเรื่องตำรวจมั่งทหารมั่งไปแอบแต่งงานใหม่อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มันปิดไว้ไม่มิดเนี่ยนะ
แต่งซ้อนนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
เห็นว่าครม.ก็มีมติเรื่องทำนองนี้เหรอครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ทางสำนักงานกพ.เขาเสนอมา เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องตำรวจทหารที่มีโรคใบที่สองหรือว่าผอ.โรงเรียนไปล่วงละเมิดคุกคามทางเพศนักเรียนเนี่ย อันนี้มันมีมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งที่มันก็มีระเบียบราชการในเรื่องการเอาผิดทางวินัย
ครับ
แล้วก็พวกจริยธรรมร้ายแรงอยู่แล้ว แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย การบังคับใช้เนี่ยบางทีมันก็ล่าช้า แล้วก็ติดด้วยผู้บังคับบัญชาใหม่เอาจริงบ้าง
อืม
หรือว่าคนที่ทำผิดมีอำนาจเข้ามาแทรกแซงหรือระเบียบระหว่างทหารตำรวจกับข้าราชการพลเรือนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีเหตุให้หลายอย่างที่ ไม่สามารถเอาความยุติธรรมมาให้กับผู้เสียหายได้ เพราะฉะนั้นกพ.ก็เลยเสนอมาว่าอยากที่จะให้มีมติเอามาตรการทางการบริหารเนี่ยมาใช้ให้มันเข้มข้นขึ้น
ครับ
เช่นถ้าต้องดำเนินการสอบก็ต้องทำทันที ถ้ามีหลักฐานอะไรเงี้ยสามารถให้ออกจากราชการไว้ก่อนก็ต้องทำ หรืออาจ
ครับ
อืม
จะอยู่ในช่วงที่ดำเนินการสอบสวนหาข้อมูลเนี่ยก็ต้องสั่งพักราชการ
ครับ
ค่ะ
ให้สั่งการไว้ก่อน
การให้กพนี่แสดงว่าต้องเป็นข้าราชการพลเรือนเท่านั้นหรือเปล่าครับอาจารย์
คือในแง่เป็นข้าราชการแต่ว่าในส่วนของ ข้าราชการทหารกับตำรวจเนี่ยท่านนายกก็สั่งในวาระประชุมคณะกรรมการตรงนี้อยู่แล้วด้วยว่า
โอ
ถ้ามีห้ลักฐานพอ
พระนายกคุมทั้งทหารทั้งตำรวจใช่ไหมนั่นก็
ใช่ค่ะท่านสั่งการเลยแล้วท่านก็ย้ำใน
สั่งตรงไปได้เลย
ครม.เมื่อวานว่าผมก็สั่งการไปแล้วว่าถ้ามันมีหลักฐานที่พอจะให้เอาออกจากราชการไว้ก่อนให้เอาออกไปก่อนเลยเพราะว่าปล่อยให้เป็นแบบเนี้ยมันไม่ได้แล้วก็มติครม.เมื่อวานก็คือให้ข้าราชการทุกภาคส่วนเลยค่ะไม่ว่าจะหน่วยไหนก็ตามเนี่ยมาสร้างมาตรฐานกลางแล้วก็แนวทางในการปฏิบัติให้เหมือนกันนะคะ
ครับ
ให้เกิดความรวดเร็ว
ยศ ดีไหม
ก็ดีนะครับจะได้ลงโทษต่อผู้กระทำความผิดได้รวดเร็วมากขึ้น
แต่ในทางกลับกัน นะ
ครับ
สมมติว่าเมียเกิดไปร้องสามีแล้วถูกออกจากราชการ <laughs>
ใครเป็นคนเลี้ยงดูใช่ไหมค่าอุปการะ
สุดท้าย สุดท้ายก็กลับมาว่าก็ไม่กล้าร้องอีก
ครับ
นะ
ใช่ค่ะอันนี้มันก็เป็นปัญหาเพราะว่าอย่างคดีพวกทำร้ายร่างกายจากคนในครอบครัวเนี่ยปีนึงเนี่ยมีรายงานจากกระทรวงสาธารณสุขว่าประมาณ
มันจะ
15,000 เคสนะคะแต่ว่าฟ้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเข้าสู่ศาลแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง
อืม ครับ
อันนี้คือเรื่องนี้นะฮะมาแก้ไขปัญหา
อันนี้ทั้งเรื่องชู้สาวทำร้ายร่างกายนี่ก็คือถ้าเป็นข้าราชการพลเรือนก็ต้องเข้าตรงนี้ได้เลยใช่ไหมอาจารย์ได้เลยนะ
ก็คือถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการตามปกติไปแต่ว่า
ปกติไปแยกส่วน
ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยก็ทางมาตรการทางการบริหารก็ให้พักราชการให้ออกหรืออะไรก็ว่ากันไปตามความหนักเบาค่ะ
ครับ ครับ
ไปอิงตามความผิดวินัยด้วยถูกไหมครับว่าเอาความผิดต่างๆมาแล้วก็ดำเนินการให้ไวที่สุด
ถูกค่ะ
มันเป็นมาตรการทางปกครองอ่ะเมื่อคุณเป็นข้าราชการ
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับก็ใช้ช่องทางนี้กพทหารตำรวจนายกก็สั่งตรงไปแล้ว
ครับ
นะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ก็สอดคล้องกันนะคะเรื่องของ
ครับ
พวก ทางเพศในกลุ่มอะไรเรียกว่าแม่วัยใส ซึ่งเราก็มีพรบคุ้มครองแม่วัยใสอยู่แล้วว่าเขามีสิทธิ์ที่จะต้องได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารและได้รับ การดูแลจากภาครัฐว่าถ้าเกิดเขาท้องตอนเขาเรียนเขาต้องได้เรียนต่อนะถ้าเขาอยากจะหางานก็ต้องมีหน่วยงานเข้าไปช่วยแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นแค่สาธารณสุขกระทรวงศึกษากระทรวงพม.ที่ดูแลเป็นหลักแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาก็ได้เสนอร่างกฎกระทรวงเข้ามาเพิ่มบทบาทให้กับราชการส่วนท้องถิ่นนั่นก็หมายถึงเทศบาลอบต.อะไรแบบนี้ต้องเข้ามามีบทบาทในการให้สิทธิ์ในเรื่องของการให้ข้อมูลแก่แม่วัยใสเรื่องของการดูแลต่างๆถ้าเขาท้องเมื่อไม่พร้อมจะทำยังไงโดยที่เป็นการประสานงานกับ
อืม
กระทรวงอื่นๆที่เขาเกี่ยวข้องกับการดูแลแล้วก็ป้องกัน ปัญหาในกลุ่มแม่วัยรุ่นเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ถือให้เป็นหน้าที่ของอปทไปเลย
ก็ด้วยเรียกว่าไม่ใช่เพียงหน่วยงานเดียวนะคะแต่ว่าเพิ่มให้เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งเช่นให้มีสถานที่ใช่สถานที่ให้บริการอนามัยเจริญพันธุ์นะคะมีบุคลากรที่ให้ความรู้หรือถ้าเขาอยากจะได้รับการอบรมก็ต้องช่วยให้ในเรื่องการอบรมด้วยแต่เกิดถ้าท้องถิ่นทำไม่ไหวก็สามารถประสานพม.ได้ก็เรื่องนี้ค่ะมันต้องช่วยกันหลายกระทรวงหน่วยงานเดียวทำไม่ไหวอะค่ะคือไม่ครบทุกด้านหรอกค่ะ
ครับ อ๋อขยาย อืม อ่า ครับอันนี้เป็นมติครม.นะครับสองเรื่องวันนี้สองเรื่องขอบพระคุณอาจารย์นะ
ครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์รัชดา